สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ค่ะ เจอกันวันพฤหัสบดีที่ สอง กันยายนนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูได้บอกกับนักเรียนไปแล้วว่า ครูจะมีคลิปมาให้นักเรียนได้ศึกษาด้วยตนเองนะคะ เนื่องจากวันนี้คุณครูติดประชุมกับเขตพื้นที่การศึกษาไม่สามารถมาสอนนักเรียนได้ เพราะฉะนั้นครูขอให้นักเรียนได้ใช้ความรู้ได้ใช้เวลาตรงนี้นะคะ ในการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง หากไม่เข้าใจ นักเรียนก็สามารถเปิดซ้ำหลายๆรอบนะคะ เพื่ออ่าเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง ในสถานการณ์อย่างนี้นะคะ คุณครูก็เป็นห่วงนะว่ากลัวว่านักเรียนเนี่ยจะไม่ได้เรียนหรือเรียนไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงของของคุณครูนะคะ ก็ขอให้นักเรียนได้ใช้เวลาตรงนี้อย่างคุ้มค่านะคะ เพื่อประโยชน์ที่ได้ก็จะได้กับตัวนักเรียนเอง แล้วถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ครูก็คาดว่าเราก็น่าจะได้มาเรียนกันที่โรงเรียนนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ คุณครูได้สอนนักเรียนไปในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพใช่ไหมคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางเคมี ซึ่งสรุปอีกครั้งว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่หลังจากการเปลี่ยนแปลงแล้ว สมบัติของสารจะยังคงเหมือนเดิม แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็คือเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสมบัติของสารจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงนะคะว่า เช่น จากน้ำกลายไปเป็นน้ำแข็งเนี่ยเราเรียกว่าอย่างไร หรือจากการที่ลูกเหม็นที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าค่อยๆมีขนาดเล็กลงนั้นเราเรียกว่าอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาศึกษาจากใบความรู้ที่คุณครูมานำมาให้ไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนคะ อย่างที่คุณครูได้เกริ่นไปเมื่อข้างต้นนะคะว่า สารเนี่ยสามารถเปลี่ยนลักษณะไปมาได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแผนภาพนี้การเปลี่ยนสถานะของสาร ก็นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการเปลี่ยนสถานะของสารก็คือการที่สารเปลี่ยนสถานะไป เราก็สามารถทำให้สารเนี่ยเปลี่ยนกลับสถานะเดิมได้อีก ซึ่งลักษณะแบบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพใช่ไหมคะนักเรียน ทีนี้แผนภาพนี้เป็นแผนภาพสรุปนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตได้ดี สารจะมีอยู่สามสถานะก็คือสถานะของแข็งของเหลวและแก๊ส นักเรียนสังเกตลูกศรนะคะ เช่น ไปดูที่ของแข็งสีสีเขียวนะคะ ของแข็งสามารถกลายไปเป็นของเหลวได้ นักเรียนไปดูที่หมายเลขหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร การที่ของแข็งกลายเป็นของเหลวนะคะ ไปดูข้างล่างในกรอบสีเขียวนะคะ การที่ของแข็งเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลวเราจะเรียกว่าการหลอมเหลว แล้วการที่ของเหลวกลายไปเป็นของแข็งเราจะเรียกว่าหมายเลขหกนะคะ การแข็งตัว ของเหลวเปลี่ยนไปเป็นแก๊สมีอยู่สองอ่ามีก็จากของเหลวกลายไปเป็นแก๊สก็คือหมายเลขสองเราจะเรียกว่าการระเหย ส่วนแก๊สกลายไปเป็นของเหลวหมายเลขห้านะคะ เราเรียกว่าการควบแน่น แก๊สก็เหมือนกันค่ะ สามารถกลายไปเป็นของแข็งได้ แก๊สกลายไปเป็นของแข็งก็คือหมายเลขสามคือการระเหิดกลับ ของแข็งก็สามารถกลับไปเป็นแก๊สได้นะคะหมายเลขสี่คือการระเหิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสารเนี่ยทั้งสามสถานะนี้สามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ ซึ่งสมบัติของสารจะไม่เปลี่ยนแปลง เราเรียกการเปลี่ยนแปลงการการเปลี่ยนแปลงสถานะนี้ว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูการหลอมเหลวนะคะนักเรียน จากภาพเราจะเห็นว่าน้ำแข็งเมื่อเวลาผ่านไปจะกลายเป็นเป็นน้ำใช่ไหมคะ ของแข็งมีสถานะเป็นของแข็งอ่าน้ำแข็งนะคะ มีสถานะเป็นของแข็ง ส่วนน้ำมีสถานะเป็นของเหลว แสดงว่าของแข็งกลายไปเป็นของเหลว เราจะเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะ ส่วนภาพนี้เรานำน้ำซึ่งเป็นของเหลวมาให้โดนความร้อนนักเรียนจะเห็นมีไอนะคะ ไอระเหยขึ้นนะคะ ลักษณะนี้ก็คือเป็นไอน้ำนั่นเอง ก็แสดงว่าเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นเป็นไอน้ำ ซึ่งเราจะเรียกว่าเกิดการกลายเป็นไอนั่นเอง ซึ่งลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าถ้าเราตั้งให้ ผิวน้ำค่อยๆระเหยนะคะ เราจะเรียกว่าระเหยแล้วกลายเป็นไอ แต่ถ้าเราตั้งไว้ให้โดนความร้อนอีก ลักษณะ น้ำตรงนั้นก็จะเดือดนะคะ เราเรียกว่าจุดเดือดนั่นเองอ่าส่วนภาพนี้จะซับซ้อนหน่อยนะคะ เราเรียกว่าการควบแน่นหมายถึง ถ้านักเรียนดูนะคะ กระบวนการก็คือการควบแน่นก็คือกระบวนการที่เกิดขึ้นเมื่อลดอุณหภูมินะคะ หรือเพิ่มความดันของแก๊สจนกระทั่งถึงระดับหนึ่งอนุภาคจะมีพลังงานนะคะทำให้อนุภาคเคลื่อนที่เข้าใกล้มากขึ้นทำให้เกิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากในที่สุด ก็จะสามารถทำให้โมเลกุลรวมกันเป็นสถานะของของเหลวได้ ให้เรานึกถึงการที่เราต้มน้ำแล้วกันนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อเอาไว้ ตอนแรกนะคะ น้ำระเหยก็จะมีไอน้ำนะคะ เล็กๆไปเกาะบนฝาหม้อใช่ไหมคะ เมื่อเกาะเยอะๆเข้าอนุภาคมันเยอะขึ้นนะคะ จากละอองน้ำเล็กๆรวมตัวกัน ก็เกิดการ ควบแน่นนะคะ นี่คือเขาเรียกการควบแน่น การควบแน่นก็คือการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สกลายมาเป็นของเหลวนั่นเอง สำหรับการเปลี่ยนสถานะอันดับต่อไปก็คือเราเรียกว่าการแข็งตัวก็คือจากการที่เราทำให้น้ำซึ่งเป็นของเหลวลดอุณหภูมิไปก็จะทำให้กลายไปเป็นของของของแข็งนะคะอ่าอย่างนี้เราเรียกว่าการแข็งตัว และอีกแบบหนึ่งนะคะ การเปลี่ยนสถานะอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าการระเหิดนักเรียนคะ การระเหิดให้เรานึกถึง ลูกเหม็นนะคะ ลูกเหม็นก็คือเป็นลักษณะของแข็งสีขาว ซึ่งบรรจุอยู่ในถุง ซึ่งแม่ชอบมักที่จะซื้อมาไว้ในตู้เสื้อผ้า เพื่อป้องกันไม่ให้พวกแมลงสาบนะคะ พวกแมลงเนี่ยมากัดกินเสื้อผ้านะคะ เพราะมันมีกลิ่นฉุนนะคะ สัตว์ไม่ชอบก็จะไม่เข้ามาในตู้เสื้อผ้า พอเราซื้อมาตอนแรกนะคะ สมมุติว่ามันจะมีขนาดเท่ากับนิ้วเม็ดเท่ากับนิ้วโป้ง แต่พอผ่านไปหนึ่งเดือนถ้าเราไปสังเกตดูนะคะ เราจะเห็นว่าขนาดของลูกเหม็นเนี่ยมีขนาดเล็กลง ทั้งๆที่ไม่โดนน้ำเลย ลักษณะแบบนี้การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็คือมันเปลี่ยนแปลงจากของแข็งนะคะ แล้วก็ขนาดเล็กลงโดยที่เราไม่รู้ก็คือเปลี่ยนไปเป็นแก๊ส สรุปก็คือการระเหิดคือการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊สนั่นเองค่ะ และเมื่อกี้นะคะ ของแข็งกลายไปเป็นแก๊ส เราจะเรียกว่าการระเหิด แต่ถ้าสลับกันจากแก๊สกลายไปเป็นของแข็ง แบบนี้เราจะเรียกว่าการระเหิดกลับนั่นเองนะคะ จะสลับกันนะคะ สำหรับรูปแบบอีกสุดท้ายที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูก็คือเป็นการละลาย การละลายจะแตกต่างกับการเปลี่ยนสถานะนะคะ การละลายไม่เหมือนกับการเปลี่ยนสถานะ การละลายหมายถึงการที่เรานำสารสองชนิดขึ้นไปมาผสมกันนะคะ สามารถผสมกันอย่างกลมกลืน ถ้าผสมกลมกลืนเราเรียกว่าสารละลาย ทีนี้ การละการละลายเนี่ยจะต้องประกอบด้วยตัวทำละลายแล้วก็ตัวถูกละลาย ตัวทำละลายส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยของเหลวก็คือน้ำนั่นเอง เช่น น้ำเราพาไปผสมกับเกลือตามภาพนะคะ น้ำเป็นตัวทำละลาย ส่วนเกลือเป็นถูกละลายนะคะ คือถ้าผสมกันปั๊บ เกลือละลายหมดผสมกับน้ำกลายเป็นสารกลายเป็นสารละลายและเป็นสารเนื้อเดียวมองเห็นเหมือนกันหมดนะคะ อันนี้เราเรียกว่าการละลาย นอกจากนี้ก็มีน้ำตาลกับน้ำก็ได้นะคะ หรือกาแฟผงกาแฟผสมน้ำร้อนก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการละลายเช่นกัน ก็สำหรับคลิปความรู้ที่ครูมอบให้นักเรียนนะคะ ก็มีแค่นี้ ถ้านักเรียนดูแล้วยังไม่เข้าใจ ก็เปิดฟังซ้ำนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้น ถ้าใครที่เข้าใจแล้วนักเรียนก็มาทำแบบฝึกหัดนะคะ ง่ายมากเลย ซึ่งวันนี้คุณครูให้นักเรียนเซฟรูปภาพ แล้วก็ติ๊กถูกนะคะในรูปภาพ ว่ามันตรงกับการเปลี่ยนแปลงของสารแบบใดนะคะ ภาพแรกมีทั้งหมดสามภาพนะคะ ก็ให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งในไลน์ส่วนตัวไม่ต้องละลอกลงในสมุดนะคะ นักเรียนให้เซฟรูปภาพแก้ไขแล้วก็ส่งไลน์ส่วนตัวคุณครูมาเช่นเดิม ก็สำหรับวันนี้นะคะ ครูมีความรู้แล้วก็มีแบบใบงานมาให้เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนได้ทำแล้วก็ส่งไลน์ส่วนตัวคุณครูมา แล้วคาบต่อไปเราก็จะมาเรียนกันตามปกตินะคะสำหรับวันนี้ก็คุณครูขอฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ